คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรนะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่าคุณมีดวงเรื่องการเสี่ยงโชคหรือเปล่านะคะวันนี้มีเลือก3 choice นะคะก็เป็นเลข1เลข2แล้วก็เลข3นะเอาให้เลือกเลขที่คุณชอบที่สุดนะคะ เป็นเลขที่จะบ่งบอกถึงดวงของคุณว่ามีดวงด้านการเสี่ยงโชคหรือเปล่านะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้กดพอส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำนายกันต้องบอกว่าบางคนอาจจะสับสนนะบางคนมากกว่า1กองก็ให้ฟังคำนายมากกว่า1กองได้เลยนะใครยังเลือกไม่ได้กดพอส่วนใครที่ได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยค่ะเริ่มต้นจากกองที่1นะคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะกองที่1นะคนที่เลือกหมายเลข1นะมาดูกันว่าคุณมีดวงด้านการเสี่ยงโชคไหม ต้องบอกว่าคนที่เลือกกองนี้นะคนที่เลือกหมายเลข1เนี่ยคุณน่าจะมีความรู้สึกกังวลใจอะไรบางอย่างรู้สึกว่าติดอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันแบบว่า อึดอัดใจเนาะอยากจะออกจากจุดนี้แต่ก็ยังออกไปไม่ได้นะอาจจะเป็นเรื่องการเงินเนาะที่คุณอาจจะรู้สึกติดติดขัดขัดนะอ่ะมาดูกันว่าสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรช่วงเวลานี้ บางคนเป็นไปได้เลยว่าคุณอาจจะมีการไปไหว้ เจ้าแม่เนาะไหว้ต้นไม้มงคลอะไรต่างๆเนี่ยคุณอาจจะไปไหว้บางคนก็ที่บ้านมีต้นกล้วยนะต้นโพนะต้นไม้ นะมีบางคนก็เคยไปไหว้ต้นตะเคียนไหว้ไม้มงคลต่างๆนะคะเพื่อขอในเรื่องนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณมีดวง ด้านการเสี่ยงโชคไหมล่ะนะในช่วงเวลานี้ ว้าว ต้องกดกระดิ่งรัวๆเลยนะคะดูจากพลังงานต้องบอกว่าเหมือนคุณจะมีดวงด้านการเสี่ยงโชคนะมันเหมือนว่า เหมือนกับว่าสิ่งดีๆที่คุณทำเนาะสิ่งดีๆที่คุณกระทำเนี่ยการที่คุณตั้งอกตั้งใจคิดดีพูดดีทำดีนะหรือว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านช่วยเหลือให้คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะบางคนซื้อลอตเตอรี่นะซื้อด้วยความแบบ เขาเรียกว่าซื้อด้วยความเมตตาช่วยเหลือผู้คนด้วยนะก็ยิ่งมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีดวงด้านการเสี่ยงโชคนะ มีดวงจริงๆแหละด้านการเสี่ยงโชคนะแต่อย่างไรก็ดีต้องบอกว่าในเวลานี้นะช่วงเวลานี้คุณมีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะ คำพูดวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะเมื่อคุณพูดดีคิดดีทำดีและโฟกัสสิ่งดีๆเนี่ยคุณคิดอย่างไรคุณได้อย่างนั้นคุณพูดอย่างไรคุณได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นพยายามพูดในสิ่งที่ดีอวยพรให้ตัวเองดึงดูดพลังงานให้กับตัวเองนะมีโอกาสว่าคุณจะมีดวงในด้านการเสี่ยงโชคมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเพราะคุณงามความดีนะแล้วก็เพราะการพูดและคิดในสิ่งที่ดีของคุณนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมาค่ะคนที่เลือก <laughs> หมายเลข2นะคะมาดูกันว่าคนที่เลือกหมายเลข2นั้น คุณ จะมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือเปล่าเนาะ คนที่เลือกหมายเลข2นะเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้เนี่ยคุณกำลังสมดุลชีวิตหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหรือเป็นไปได้ว่ามีเรื่องให้จัดการเนาะแต่คุณก็สามารถปรับตัวได้เก่งนะมันเหมือนกับว่าคุณปรับตัวคุณทำอะไรได้อย่างดีคุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุดอะนะคะ สถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรล่ะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าชาวหมายเลข2นี้ฐานบุญเยอะนะเป็นไปได้ว่าคุณน่าจะ สะสมฐานบุญของตัวเองใครที่เป็นสายบุญนะไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ตลอดเวลาต้องบอกเลย ดูจะเป็นพลังงานที่ดีนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ทำนะอาจจะต้องเร่งสร้างบุญสร้างกุศลนิดนึงนะมันอาจจะส่งผลดีกับคุณนะคุณมีดวงด้านการเสี่ยงโชคไหมเอามาดูกันค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยถามว่ามีดวงด้านการเสี่ยงโชคหรือเปล่าน่าจะมีนะน่าจะมีจากการที่คุณสร้างบุญสร้างกุศลไว้เนี่ยแหละนะบุญกุศลที่คุณสร้างไว้ฐานบุญเก่าของคุณนะผนวกกับบุญกุศลที่คุณสร้างณปัจจุบันชาตินะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีโชคมีลาภนะมันเหมือนกับว่าคุณน่าจะเคยช่วยเหลือใครมาก่อนในอดีตชาติหรือณปัจจุบันชาตินะบางคนทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบืออะไรต่างๆมีเกณฑ์เหลือเกิน มีเกณฑ์เหลือเกิน ว่าคุณจะได้โชคได้ลาภมีดวงเสี่ยงโชคได้นะมันเหมือนกับว่าสิ่งดีๆที่คุณทำอ่ะบางคนเนี่ยอย่างที่บอกไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธินะมีการไหว้เจ้าที่เจ้าทางอยู่สม่ำเสมอนะทำง่ายๆสบายๆคุณทำตลอดเวลานะคุณไม่ขาดเรื่องนี้เลยนะไถ่ชีวิตโคกระบือทำสิ่งดีๆปล่อยนกปล่อยปลานะบุญกุศลที่คุณสร้างไว้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นฐานบุญที่เป็นมหาบุญของคุณเลยนะทำให้คุณมีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะบุญกุศลคือต้องบอกว่าเดิมเนี่ยมีบุญกุศลดีๆอยู่แล้วผนวกกับสร้างบุญกุศลอย่างไม่หยุดหย่อนนะบุญกุศลที่ทำเหล่านี้นี่แหละมันก็เลยทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทำให้ สรรพสัตว์ทั้งหลายนะสิ่งทั้งหลายที่คุณทำดีด้วยไม่ว่าจะเป็นการปล่อยนกปล่อยปลาการปล่อยไถ่ชีวิตโคกระบือไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆช่วยเหลือสัตว์ต่างๆนะ แล้วก็การไหว้พระขอพรการสวดมนต์เจริญภาวนาเจริญสตินะ ส่งเสริมพลังบุญให้สิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆให้ทุกสรรพสัตว์ทุกสรรพสิ่งสิ่งดีๆที่คุณกระทำเนี่ยนะมันส่งผลให้คุณ สร้างฐานบุญของคุณได้มั่นคงเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วเมื่อมันมั่นคงเข้มแข็งมันก็แน่นอนว่าคุณจะทำให้คุณได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีโชคมีลาภมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะฐานบุญของคุณนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วถามว่ามีดวงในการเสี่ยงโชคไหมกองที่2ต้องบอกว่ามีแน่นอนเพราะฐานบุญคุณแรงจริงๆนะคะ สุดท้ายค่ะคนที่เลือกหมายเลข3อย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> หมายเลข3นะคะ <laughs> เราก็ต้องมีท่านิดหนึ่งอะมาดูกันว่าคนที่เลือกหมายเลข3นะมีดวงในการเสี่ยงโชคหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าคนที่เลือกกล่องนี้นะเป็นไปได้เลยว่าช่วงเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะมา อาจจะต้องการมีชื่อเสียงโด่งดังและแน่นอนว่ามันเหมือนคุณจะมีโอกาสนี้ด้วยนะ นะเสี่ยงโชคของคุณเนี่ยมันมีโอกาสแหละอะ ดูสถานการณ์ปัจจุบันของคุณหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้คนที่เลือกกองนี้นะเหมือนเป็นช่วงสำคัญของชีวิตเหมือนกันนะอาจจะมีอะไรเข้ามาเป็นช้อยส์เป็นตัวเลือกหรือเป็นทางเลือกในชีวิตนะหรือว่าเป็นไปได้ว่าชีวิตกำลังขาขึ้นอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ กำลังจะค่อยๆขาขึ้นหรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดีก็เป็นไปได้ว่ากำลังจะเข้าสู่ขาขึ้นนะเข้าสู่ขาขึ้นของคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตถามว่ามีโอกาสในการเสี่ยงโชคหรือเปล่าในช่วงเวลานี้นะมีดวงเสี่ยงโชคไหมอ่ะมาดูกัน ต้องบอกว่าคนกองนี้นะเซนส์แรงนะเซนส์แรงเหมือนสื่อสารได้นะ สื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรต่างๆได้นะคะถามว่ามีดวงเสี่ยงโชคไหม โอ้โหเป็นเงินเป็นทองค่ะโอ้โห กดกริ่งรัวๆเลย มีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีโชคมีลาภมีดวงเสี่ยงโชคได้นะเพราะว่าอะไรเพราะมันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะหยิบจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองเป็นความสำเร็จไปหมดแล้วก็มีเซนส์มีสัมผัสพิเศษที่ต้องบอกว่าเมื่อมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษเนี่ยหยิบจับอะไรมันถูกโฉลกไปหมดแล้วมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตส่วนหนึ่งคือต้องบอกว่าสิ่งดีๆบุญกุศลที่คุณสร้างมาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันมันส่งผลนะ และผนวกกับการที่คุณเนี่ย ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองไม่หยุดที่จะทำในสิ่งที่ดีๆนะการที่คุณตั้งอกตั้งใจแบบนี้มันก็เลยส่งผลให้คุณมีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตต้องบอกเลยว่าคนที่เลือกกองที่3นี้นะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรมีโอกาสเหลือเกินว่าจะ ใช่จะได้โชคได้ลาภได้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะว่า ต้องบอกว่าช่วงนี้ดวงคุณแรงอยู่ดวงแรงอยู่นะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษสื่อสารได้หรืออาจจะฝันหรืออาจจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วเป็น เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเขาอาจจะอยากจะสื่อสารบอกกับคุณนี่แหละให้คุณได้ไปหาหนทางเนาะเพื่อเสี่ยงโชคแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดนะคะใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาไวๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย